ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ครับเรามีผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 เพิ่มขึ้น 4 รายครับ 3 รายพบใน State Alternative State Quarantine และ State Quarantine นะครับ 1 รายพบติดเชื้อในประเทศครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 สะสมทั้งสิ้น 3,844 รายครับ เราไม่มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตในวันนี้เลย เราจึงมีผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปแล้ว 60 รายด้วยกันนะครับ เรายังมี 114 รายอยู่โรงพยาบาลครับ มาดูครับว่าวันนี้ 1 รายที่ติดในประเทศเป็นอย่างไร และที่อยู่ใน State Alternative Quarantine เป็นอย่างไรนะครับ สหรัฐอเมริกาครับ มาจากสหรัฐอเมริกา 1 รายครับ เป็นชายสัญชาติอเมริกันอายุ 50 ปีครับ เป็นผู้จัดการบริษัทเอกชนไม่มีอาการครับ อินเดีย 1 ราย เป็นชายสัญชาติอินเดียนะครับ อายุ 38 ปี พนักงานโรงแรม คนนี้มีอาการมีไข้ครับ สวีเดน 1 รายครับ เป็นหญิงไทยอายุ 27 ปีครับ พนักงานทำความสะอาดไม่มีอาการครับ สุดท้ายเป็นชายสัญชาติฮังการีอายุ 53 ปี เป็นนักการทูตครับ รายนี้ติดในประเทศไทยนะครับ ติดจากสัมผัสกับรัฐมนตรีฮังการีที่มาเยือนเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนครับ รายนี้ไม่มีอาการครับ ทั้งหมดก็รักษาโรงพยาบาลนะครับ ส่วนท่านทูตคนนี้ท่านก็รักษาที่สถาบันบำราศนราดูรนะครับ คนอื่นใน Alternative State Quarantine ก็รักษาโรงพยาบาลเอกชนครับนะครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับเรามี1รายที่เราทราบแหล่งที่มาคือติดจากนักการทูตด้วยกันนะครับ และนักการทูต ท่านนี้รักษาในโรงพยาบาลในประเทศไทย ส่วนรัฐมนตรีที่มาจากฮังการีก็กลับประเทศไปแล้วนะครับ นี้มาดูต่อครับว่า State Quarantine นะครับ Alternative State Quarantine ก็เป็นพื้นที่ที่กรอง COVID-19 ได้เป็นอย่างดีครับนะครับ เรามีคนมาใช้บริการใน State และ Alternative Quarantine แล้ว 126,679 คนครับ พบว่าเป็น COVID-19 887 คนนะครับ วันนี้มาดูครับว่าคนไทยนะครับ ก็ยังเข้าออกประเทศเป็นประจำนะครับ ต่างก็ จองเที่ยวบินจอง State Quarantine เข้ามานะครับ ส่วนชาวต่างชาติครับ วันนี้เรามีการอนุญาตให้นักการทูตเข้ามา นักธุรกิจเข้ามา ให้นักท่องเที่ยวเดินทางที่ใช้วีซ่าพิเศษเข้ามานะครับ นักท่องเที่ยวที่มี long stay เข้ามาครับ วันนี้พวก นักท่องเที่ยวเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบครับ เรายังไม่เจอว่ามีใครเป็น COVID-19 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ เรายังปิดประเทศจะค่อยๆเปิดประเทศด้วยความปลอดภัยด้วยความมั่นคงครับนะครับ มาดูครับวันนี้ ทั้งโลกนะครับมีการแพร่ระบาดของ COVID-19 มีคนไปแล้ว 51,239,330 รายครับตายไปแล้ว 1,269,120 ราย อันดับที่ 1 ที่เป็นมากที่สุดและตายมากที่สุดคือสหรัฐอเมริกาครับเป็นแล้ว 10,400,000 กว่าคนนะครับตายไปแล้ว 244,000 กว่าคนนะครับประเทศไทยครับ ตายไปแล้ว60คนเป็นทั้งหมด 3,844 คนครับเราอยู่ในอันดับที่149เท่าเมื่อวานนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันครับว่าพี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 ในประเทศนะครับมาดูกันต่อครับว่าในขณะที่ประเทศไทยไม่มีการแพร่ระบาดนะครับมีการแพร่ระบาดก็จำนวนเล็กน้อยควบคุมอยู่นะครับ รอบๆบ้านเราอาเซียนนะครับอาเซียนที่ยังมีเป็นปัญหาคืออินโดนีเซียฟิลิปปินส์ เมียนมามาเลเซียครับ ทั้งหมดนี้สถานการณ์ดีขึ้นแทบทั้งหมดนะครับอินโดนีเซียเดิมมีการแพร่ระบาดต่อเนื่องทุกวันเพิ่มขึ้นทุกวันครับวันนี้ชะลอตัวลงแล้วแล้วก็กำลังจะคลายตัวลงลดลงนะครับวันนี้อินโดนีเซียมีการแพร่ระบาดเพียง 2,800 คนใน1วันครับส่วนอินโดนีเซียมีคนติดทั้งหมดคือ 440,000 คนในประเทศนะครับ ส่วนฟิลิปปินส์ครับวันนี้ก็อยู่ในระดับที่คลายตัวลงนะครับทุเลาลงบรรเทาลงนะครับอยู่ในขาลงวันนี้มีการแพร่ระบาด 2,000 คนใน1วันครับฟิลิปปินส์มีคนทั้งประเทศติดแล้ว 390,000 กว่าคนครับอยู่อันดับที่ 25 ในโลกนี้นะครับอินโดนีเซียอันดับที่ 21 ครับ ต่อมาเมียนมานะครับเมียนมาวันนี้มีการแพร่ระบาดเพียง598 คนครับลดลงจากเมื่อวานนี้ครับเป็นตัวเลขที่ดีครับวันนี้ก็ดีขึ้นนะครับส่วนมาเลเซียครับวันนี้มีการแพร่ระบาด972 คนครับก็ประมาณเมื่อวานนี้นะครับมาเลเซียเมียนมาต่างก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้น ทั้งหมดที่มีปัญหาใน4ประเทศนี้ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับส่วนลาวไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศ กัมพูชามีการแพร่ระบาด2คนครับเวียดนามแพร่ระบาด2คนในประเทศครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ เป็นข่าวที่ค่อนข้างจะดีว่ารอบบ้านเราค่อนข้างจะดีขึ้นมีแต่ กัมพูชาที่เป็นมากขึ้นอีก1คนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันเดี๋ยวติดตามมันดูกันต่อไปนะครับวันนี้ครับในเมื่อบ้านเรานะครับไม่มีการแพร่ระบาดหรือมีการแพร่ระบาดเล็กน้อยเราทุกคนครับการ์ดอย่าตกทั้งภาครัฐทั้งตัวเรานะครับต้องช่วยกันนะครับภาครัฐก็ช่วยกันตรวจตราดูแล ความที่ใช้มาตรการต่างๆนะครับก็ตามกิจกรรมต่างๆตามร้านต่างๆนะครับมีผู้ใช้ทั้งหมดคือ 97% ตัวเลขนี้ก็เป็นตัวเลขที่ยืนพื้นอยู่ทุกวันนะครับส่วนไทยชนะแพลตฟอร์มนะครับมีคนใช้แล้ว 97.1% ครับก็คือตัวเลขก็ เดิมๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่น้องคนไทยครับประเทศเราปลอดภัยวันนี้เพราะคนไทยทุกคนช่วยกันนะครับแล้วก็ท่านพี่น้องคนไทยได้เห็นสิ่งที่ผิดปกติครับอย่าลืมครับใช้สายด่วนติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ191 1599 1138ครับนะครับแล้วก็วันนี้ครับไทยชนะแพลตฟอร์มนะครับยังเป็นส่วนสำคัญครับในการที่เป็นเครื่องประกันเมื่อไหร่มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 ในประเทศนะครับก็จะทำให้มีการสอบสวนโรคโดยเร็วทำให้โรคสงบโดยเร็วทำให้เราปลอดภัยโดยเร็วครับนะครับวันนี้ครับมีคนไทยใช้ไทยชนะแพลตฟอร์มทั้งหมดแล้ว47ล้าน8แสนคนครับ มากกว่าครึ่งหนึ่งของคนไทยในประเทศนะครับแล้วก็ตามร้านค้ากิจการทั้งหลายใช้แล้ว 290,000 กว่าแห่งครับนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันใช้ต่อไปครับเพื่อความปลอดภัยของเราเพื่อความที่สามารถจะหยุดโรคได้อย่างทันท่วงทีถ้าเมื่อมีการระบาดครับช่วยกันใช้นะครับ ต่อไปเชิญฟังข่าวที่สำคัญนะครับเอาข่าวต่างประเทศก่อนแล้วกันนะครับข่าวต่างประเทศในวันนี้นะครับ วันนี้ กัมพูชาครับจากการทราบข่าวว่ามีท่านรัฐมนตรีต่างประเทศฮังการีมาเยือนไทยและเยือนกัมพูชาก่อนนะครับกัมพูชาก็มี คนกัมพูชาคือ นายทหารติดตามหรือผู้นายทหารรักษาความปลอดภัย ได้ติดเชื้อโควิด-19 1 รายนะครับทำให้กัมพูชาเที่ยวนี้นะครับได้มีการ ปิดสถานบันเทิงโรงภาพยนตร์พิพิธภัณฑ์ทั่วประเทศครับตั้งแต่ 8 พฤศจิกายนจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับปิดสนามกีฬาสถานศึกษาครับและพื้นที่ที่กรุงพนมเปญนะครับนาน 2 สัปดาห์ครับนะครับในขณะเดียวกันครับสาธารณรัฐกานาครับในแอฟริกานะครับออกมาตรการเพื่อควบคุมการป้องกันแพร่ระบาดของโควิด-19 ระลอก 2 ครับหลังจากพบผู้เชื้อ ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น 5 เท่านะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ได้เพิ่มการติดตามการดูแลรักษาผู้ป่วย เพิ่มค่าตอบแทนบุคลากรนะครับเว้นการจ่ายภาษีและค่าขึ้นค่าจ้างนะครับ 50% แก่บุคลากรแนวหน้าครับแล้วก็แจกน้ำประปาให้ฟรีเพื่อล้างมือนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับในแอฟริกากานาก็เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นว่าทั้งโลกครับแพร่ระบาดด้วยโควิด-19 อย่างมีนัยสำคัญและอย่างรุนแรงโดยเฉพาะยิ่งใน อเมริกาสหรัฐอเมริกาและในยุโรปครับแล้วก็อีกหลายประเทศนะครับประเทศไทยโชคดีแล้วที่มีการแพร่ระบาดน้อยมากแทบไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนต้องช่วยกันต่อไปนะครับ การอย่าตกครับนะครับมาดูต่อครับว่าขณะนี้นะครับข่าวในประเทศครับ ก็จะมีการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งรอบ2พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้คือ11พฤศจิกายนนะครับ ทั้งหมดจะได้ 2.3 ล้านสิทธิ์ครับก็เนื่องจากว่าโครงการคนละครึ่งนะครับเปิดให้ประชากรลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะครับคือรัฐจ่ายครึ่งเราจ่ายครึ่งในการซื้อของตามที่กำหนดไว้นะครับรวมทั้งร้านแผงลอยหาบเร่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็กำหนดไว้ว่าให้มีสิทธิ์ที่ได้ถึง 2.3 ล้านสิทธิ์เที่ยวที่แล้วครับเมื่อ 9 พฤศจิกามีคนลงสิทธิ์จะมีสิทธิ์เหลืออยู่ครับเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ครับใครยังไม่ได้ลงสิทธิ์หรือลงสิทธิ์ไปแล้ว ไม่ได้การตอบรับนะครับลงเข้าไปครับพรุ่งนี้เริ่มเปิดนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้ครบถึง 2.3 ล้านสิทธิ์ครับนะครับต่อไปนะครับต่อไประวังครับเรื่องจุดเสี่ยงของรถแท็กซี่นะครับขณะนี้ครับกรมอนามัยได้เตือนนะครับว่า แนะผู้ขับและผู้โดยสารรถแท็กซี่ด้วยนะครับให้ผู้ขับรถแท็กซี่ดูแลหมั่นทำความสะอาด 5 จุดแหล่งเสี่ยงในการติดเชื้อโรคโควิดครับก็คือ 1 ที่จับบริเวณประตูนะครับ 2 ที่จับเหนือหัวผู้โดยสารนะครับ 3 เบาะนั่ง 4 ที่เท้าแขน 5 กระจกภายในรถครับทั้งหมดต้องทำความสะอาดหลังจากที่ผู้โดยสารลงจากรถไปแล้วนะครับโดยการใช้แอลกอฮอล์ 70% นะครับหรือน้ำยาทำความสะอาดหรือสบู่นะครับแล้วก็ ในกรณีที่พบผู้โดยสารไอจามนะครับและไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับก็ผลักดันให้มีการใช้มาตรฐานป้องกันตัวเองด้วยนะครับแท็กซี่ทุกคันต้องเตรียมหน้ากากอนามัยไว้ให้ถ้าพบกรณีที่ผู้โดยสารมีไอจาม จัดหาให้ซะเลยนะครับแล้วผู้โดยสารแล้วคนขับก็ต้องใส่ด้วยนะครับ ครับอันนี้คือสิ่งที่เตือนกรมอนามัยได้เตือนนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถแท็กซี่นะครับ ส่วนเรื่องของการติดเชื้อในประเทศไทยครับมีอยู่2รายด้วยกันนะครับวันนี้ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคครับนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะครับและท่านผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปของกรมควบคุมโรคครับนายแพทย์โสภณเอี่ยมสิริถาวรนะครับท่านทั้งสองนี้ก็ได้มาให้ความเห็นให้สัมภาษณ์ครับเรื่องของสองคนด้วยกันนะครับคือคนแรกคือชายอินเดียที่ติดเชื้อ COVID-19 ที่กระบี่นะครับท่านนายแพทย์โอภาสท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับท่านได้บอกว่า ญาติคนที่ใกล้ชิดได้ตรวจเชื้อแล้วไม่พบเชื้อแต่พบว่ามีภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็พบว่าผู้ป่วยรายนี้ซึ่งเป็นชายอินเดียก็มีภูมิคุ้มกันก็แสดงว่าติดมานานแล้วจนมีภูมิคุ้มกันขึ้นแล้วนะครับโอกาสที่จะติดไปคนอื่นน้อยมากหรือไม่มีโอกาสติดเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนวางใจได้ครับพบว่ามีผู้เสี่ยง ในการติดถึง290คนมีผู้เสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำมีแต่ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคได้เรียนให้ทราบแล้วว่าโอกาสติดน้อยมากหรือแทบไม่ติดเลยนะครับแล้วก็อีกรายหนึ่งครับเป็นนักการทูตฮังการีครับท่านนายแพทย์โสภณเอี่ยมศรีถาวรท่านก็บอกว่านะครับ ท่านทูตคนนี้นะครับเป็นชายอายุ53ปีครับก็ติดจากท่านรัฐมนตรี ต่างประเทศฮังการีที่มาเยี่ยมเมื่อเร็วๆนี้นะครับแล้วก็เราได้ทำการตรวจ คนที่เข้าเมืองมานะครับถึงแม้ว่าจะเป็นแขก VIP ก็ได้ตรวจเชื้อก็พบว่ารัฐมนตรีท่านนี้มีเชื้อ COVID-19 แล้วก็พอทราบตรงนี้นะครับก็ทางกัมพูชาครับก็ได้มีรายงานว่ามีผู้ป่วย1รายจากรปภ.นะครับติดเชื้อนี้ไปนะครับทีนี้ท่านรัฐมนตรีท่านนี้ก็ได้แยกออกแล้วมารักษาที่โรงพยาบาลบำราศนราดูรครับบัดนี้ท่านก็ส่งกลับไปฮังการีเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนผู้ติดตามคนอื่นครับ ไม่มีการติดเชื้อครับนะครับตรวจเชื้อแล้วเรายังไม่พบนะครับในขณะเดียวกันครับหลังจากนั้นเราก็พบว่าท่านทูตครับท่านทูตฮังการีที่ประจำประเทศไทยเนี่ยนะครับ ท่านติด ก็เลย รักษาตัวที่โรงพยาบาลบำราศครับท่านติดแบบไม่มีอาการครับนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับจะเห็นว่าระบบของเรานะครับได้ดำเนินการอย่างดีผู้ที่มีความเสี่ยงได้รับการตรวจหมดนะครับแล้วก็ผลก็เป็นที่แน่นอนยืนยันได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับท่านทูตฮังการีก็ได้รับการรักษาโรงพยาบาลบำราศนราดูรท่านรัฐมนตรีต่างประเทศฮังการีก็ได้กลับประเทศไปแล้วนะครับแล้วก็ทุกอย่างปลอดภัยหมดครับไม่มีใครติดเพิ่มเติมสามารถจะควบคุมได้เป็นอย่างดีครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับที่เราประสบความสำเร็จในการควบคุมดูแลเป็นอย่างดีแต่ที่สำคัญครับพี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันครับการ์ดไม่ตกครับช่วยกันต่อไปครับขอบคุณครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์พวกเราครับเป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์นะครับเราพร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมครับท่านที่สนใจติดต่อพวกเราได้ครับที่ Facebook Blockdit แล้วก็ YouTube ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ